มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระเอกดังโบกมือลาช่องอีกคน ถึงเวลาก็ต้องไป หลังจากสร้างปาฏิหาริย์หายจากอาการป่วยพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ฟื้นกลับมาอีกครั้งนะคะ หลังเกิดอาการวูบล้มกลางงานอีเวนต์และต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานถึง 3 เดือน ล่าสุดนะคะ สร้างความดีใจเอสกลับมาเยือนช่อง 7 อีกครั้ง โดยกลับมาในฐานะนักแสดงอิสระเพราะว่าตัดสินใจโบกมือลาช่อง 7 ไม่มีสัญญากับช่อง 7 แล้วค่ะ พร้อมเผยถึงสุขภาพร่างกายปกติสมอง ในการใช้งานประจำวันปกติ แต่ความทรงจำในอดีตกลับมาไหม ผมว่ากลับมาแค่ 20% เท่านั้น ความจำในอดีตแทบจะไม่กลับมาเลย แต่บางเรื่องกลับมา 100% บางเรื่อง 80% ถ้าเรื่องที่ผมสนใจมากๆอย่างเศรษฐกิจการเมืองอันนี้กลับมา แต่บางเรื่องที่สนใจแต่ไม่กลับมาก็อย่างเช่นบัญชีธนาคาร หุ้น รหัส IG Facebook หรือว่ารหัสมือถือตัวเอง ก็จำรหัสไม่ได้เลย และความเป็น perfectionist ก็คือทุกอันตั้งรหัสไม่เหมือนกันเลย อย่างที่มาออกรายการซึ่งเคยทำงานตรงนี้ก็จำไม่ได้ หมอบอกว่าออกโรงพยาบาล 3 เดือนให้ไปสถานที่เก่าๆ ให้ไปเจอเพื่อนพี่ร่วมงานไปพูดคุยจะช่วยได้ ปล่อยมาเกือบปีแล้วในอดีตก็ไม่ค่อยกลับมา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ